สวัสดีทุกคนมืนนอนีเซาเนต์กัมาอันหากินนอ้องมหาที่บานเลยกับโบได้มาหากินสืบสืบดอกมะลินนี่นนแหละมะลินตังมะลินแล้วกับผ้าอ่าเบาเลเพิ่นมาถ่ายคลิปนั่เนาะสบายดีเดอ้อ <c oughs> สบายดีเอฟซีเป็นนิดพนเน,ะ <c oughs> นาะด้วยตามเบาเลีเดอ้อสองตเลีเซเนลสองตเลีเซเนล<ม>ด้วยยูทูบเปิดเล้าเดอ้อทุกคนเนีอยู่ทางเมืองชาแตงมือนี้ นี่เพื่อนผ้าเลาะเบิง่งบรรยากาศธรรมชาติ์สางบ้านเพื่อนนะครับพากพอยูนน่ในกินแนปูวางสีได้หรือบ่เนาะเดยแล้วเขาไปติดตามผลงานนำกันเลยทุกคนสนิทจีพาเพื่อนไปถ่ายคลิปแล้วก็นสนิทจีไปหากินเลยแดีวฝากติดตามผลงานของเพื่อนเนี่ยเดอ้อแล้วก็ฝากติดตามผลงานของสนิทแนจังได้เดี๋ยวเขาไปเบิง่งผลงานนำกันเลยทุกคนสบายดีสบายดีมื้อนี้ก็ ค่อปลาบาเลีมาเที่ยวตาดมันก็ตาดกกตทางแข้งซี่กองเนาะียนทางแข้งซี่กองพี่กั๊ต่างยุธีบานนนนี่ใกล้เมืองละมั่นแขยงสเก้องแต่ว่าเป็นปลาแบบปลาลึกใหญ่เนาะแมีนเป็นปลาลึกใหญ่เลยแถวนี้ที่นี่ปูมีปลามีปลิงนี่หอยอีกสังลาย,ยางเนี่ยแล้วก็ดีนี่อ่าโอกาสดีดีบาเลีมหาเนียนเลยแบบเดินทางมาหาใหญ่เพื่อนทุกคน พามาเที่ยวมาส้มสถานทีท่แห่งนี้ะะนะเด้็ใส่ชีวิตอยู่ในป่าก่อรมือหนึงเนาะหน่อยบริสุทธิ์บริหิวเขาตายโบมือน,นึงมือนี้เท่ากันนี่อุป,ปกรณ์กค็คือเนี่อชื่อแต่เขาเรืยอแต่งนวดแล้วก็อุปกรณ์ถ้าปลาเขนี้แต่เท่ากันมาหลุนน้ำกันโนบะเท่าทีแต่เอียังแนวมือนี้นะเท่าทีด้กินยังแนวเขาชื่อแต่เขาหมากชื่อแต่เขาเนาะ จริงทุกอย่างเนี่ยกินวันใดซื้อที่น้องแล้วลายเพื่อนทีพาพี่พอนองเบิ่งส่วนไลยมันมีช่างเหนยอยู่ในนี้ยู่แบบว่าเก็บหนามเนี่ยยนามนี้ก็ทิ้นี่ปนอ่ายนามปนแบบนี้ก็ทิ้งนี่นกไหมนกผวกนกไหมลายนกไม้บ่วงอีช่างหมดเลยแต่ว่าน้ำหวยเาก็ทิ้นี่ป้ามีป้ามีกุ้งมีหอยมีกระปุ๋ยชัางกระปุ๋หินลายครบเลยนะประเภทแบบพวกปลาไหลไป็ยังไงซี่นี่เลยเนี่ยปลาไหล มีคือกันมีบางส่วนบางทีปรากฏขึ้นมาคือ,าคอ,อยามนี่เห็นปรากฏตัวนไล่ย่างป,ปนแบบนี้ปลากรดขึ้นมาปลาสิบคนเดีย๋ยวไปเราลุล้นน้ำกันว่าเขาสิ<ม>ได้ยังกินมือนีนะกับมาเบิงเอื้อยเพื่อนผ้าหาแบบไรทุกคนนะเป็นคลิปแรกด้วยที่ได้เดินทางเข่าป่าป่าดงลึกใหญ่ที่ทางเมืองเมืองละมามนเนาะลินแน่แล้วก็มาเบิงมาใช้ชีวิตแต่ว่าผมมีแนวกินเรื่องช่วงนี้ก็จะมีปลาดุกปลากดขั้งปลา ไรไฟฟ้าฟเนี่ยบุหัวบางที่เฮามันจะได้ปลาไหลเนาะวันน okay. ี้ม okay. ันสมัครกันได้บ่เบิ่งแปลกๆเฮาแตะต้องได้จับได้เนาะได้ได้บ่เป็นเนาะแปลกคุณน้องเบิ่งคนเฮาแตะต้องได้แต่ว่าสิ่งที่นั่บ่เห็นบ่แน่ยได้ด้กันอเอ้าวผู้เฒ่าเพิ่นว่าปอบญาติยังแบบเทียน้าแต่ว่าคือเฮาเฮากับเฮายุ่งในขนาดเฮาเป็นคนมาหสุดยอดหลายคุณน้องมีมีราชินีได้ย่างได้สีไทยเป็นมาเดือมาเดือป่า อันนี้แม่นคนซักกินโบได้เดิมเป็นหมากเบือบางคนเขาปลาแหลกคิดว่าเออเป็นหมากใหม่แล้วกินได้ทั้งมดแม่นอันนี้แม่นโบได้เนาะหากิมนมนันหมากเบือลักษณะหมากไม้มีพิษแม่นเป็นหมากไม้มีกิษเนาะไารไๆๆกับพวกเดว่ามันขั้มข้าหรือมันแนวไดละแต่ว่าหามกินก็มากินโบได้<อ>แต่เกินมากก็ไม่เคยกินหรอกอ๋อหิ่งห้อยมึงเบิ่งเลยทุกคนอันนี้คล้ายๆกับมะเดื่อแบบทั่วไปแต่ว่า ส่วนมากมันจิมักอยู่ตามแคมน้ำบ่มันจะมักเกิดตามริมน้ำเนาะอ๋อมันจะมักเกิดตามบริเวณริมน้ำริมห้วยแบบนี้พี่น้องตามปลาถ้าเฮาโบมีความหูร้นี่เฮาจะบางคนจะไปกินถั่ทิพท์่แดนนาซิบอโอดพี่น้องเพราะวันนี้มันคือมักไม่ที่มีพิษแต่ชี้แตะต้องได้อยู่เบิ่งพี่น้องแต่ให้แบบมากเดือเลยว่าชีเดินทางไปเรื่อยๆทุกคนตับตามเด้อ โดนแล้วเป็นปูปูยังปูหินปูหินปูหินพี่น้องมักมักอยู่หลายเนาะอยู่นี่เนาะได้แล้วหนึ่งตัวใหญ่เลยืมส่องตัวบ้านี่ยโมว่าปลาปลาสดิดไดนี่อยู่ลาวเอื้อนว่าปลาปลายังปลาอีรู ปลาอ,อีโลนเนาะแต่ว่าเป็นปลาคล้ายๆกับเครื่องบิน,นเอน่อเออปลาอีโลนก็ว่าบอกว่าแข้งอื่นหันเอิอปลายังบ้างบ้างของบ้านของทีนก็เอิอปลาปลาอีดปลาท่านต่ว่าเจ้าก้อเจะเอิอ,อ,อลปลาอีโลนปลาอีโลนนานๆเนี่ยนู่นนี้เขาเห็ดมบกินแสบมบกูส่วนไหลยมันมักอยู่ตามแบบนี้แหละมันจะแบบอยู่ตามเป็นน้ำแบบบล๊กแต่ว่าเป็นแสบลงมานะ มันอยู่แบบนี้บอสั่งสายพะว่าเห็นขัแม่พอน่ว่ายมแหลนี่บบไงมัว่ายจ่ทางฝั่งไทยเพื่อนเอื่นป่าหยังทางลาวเอื่นบางพื้นที่เอื่นปลาอีโรนแต่ว่าเป็นปลาที่เบาเลคิดว่ามันหนาสีหายากยกปลานี่หายากหายากแหายากะไรนะมันสิมีตามแค่พื้นทีอะไรเดีย เป็นปลาลักษณะปลาปลาเบบเล้ไย่กับเรื่องบินทุกคนอปเดินทางไปเรื่อยๆด้วย นี่คือวิธีการตักปลาปลาอีโลนหรือว่าปลาเครื่องบิน,ม,บนมันจะมักอยู่แบบแบบนี้นะตามน้ำเปลี่ยนเรียบๆเรียบๆแบบนี้มันจะบร่ได้อยู่น้ำเลือกมันจะติดตาม้ายๆกับพื้นพื้น,พ,นพื้นของหินนี่คือวิธีหาทางลาวที่เอื่อยเพ่อนขามาศึกษาเรียนรู้ให้เข้ามาป่าพี่น้อง ทุกคนนี่ก็คือสถานที่เป็นน้ำตกตาดเนาะที่เราเดินทางมาเลยเรื่อยทุกคนเพื่อเลี้ยงลูกวัชพืชในป่าแล้วก็ประเภทซัดน้ำทางเซก่องทุกคนอันนี้เป็นป่าดงลึกดิบชื้นแต่ที่นี่ได้เห็นหลายอย่างทุกคนเป็นประเภทพวก ยาสมุนไพรหมากไม่ที่มีพิษเอื้อยเพิินไปนิดเพิินข้าเบาเร่เข่าปลามือนตะกามาเบิ่งธรรมชาติแน่เรียนลูแต่และท้องถิ่มันจะมีบอกคือกันพี่นนองประเภทสัตว์ประเภททผลไม้มันจะแตกต่างกันเนาะท้ายให้พี่น้องนองเบิงเป็นน้ำตกตากสวยงามเดี๋ยวมีโอกาสมีเวลาเฮาสิบินโดนมุมสูง ให้เอฟซีทำมุมชมเบื่องล้อฝากติดตามรับชมพี่น้องอาจจะเป็นคลิปแรกแบบนี้เอฟซีนายจะบ่เคยเห็นเบาเล่ก็บ่เคยถ่ายคลิปแบบนี้กจักเถื่อดีใจได้เดิเดนทางมาทุกคนคือว่าบรรยากาศสดชื่นเย็นมีไอหมอกไอน้ําทุกคนถ่ายเอฟซีเบลเล่ได้ติดตามรับชมเบิ่งแล้วอยากมาลินมาเที่ยวบรรยากาศแบบนี้าสามารถตริดต่อเบลเล่ได้เลยเดี๋ยวพ้าที่่าน้องมาลินพี่น้องมาลินมาชม มาสูดลมบรรยากาศที่สดชื่นแบบนี้พี่นอ้องคือว่ามวนหลายยอดหลายเ้ยเอ,อทุกคนมีไส์ห้ายเนาะดุ สังเกตปูหินกับปูนาสีแตกต่างกันมองข้อต่องามถ้าปูหินจะเป็นสีแดงสีแดงแบบนี้ถ้าปูนาจะเป็นสีขาวลวดเลยในกาด้านหลังปูหินจะเป็นสีดําแบบนี้ปูนาจะเป็นสีขาวๆใสๆวิธีสังเกตปูอันนี้เป็นปูหินปูหวยปูธรรมชาติจะมักอยู่แบบเป็นหู้เป็นโพ้ง คุดอยู่แบบนี้บบคือกูหน้าจะอยู่ตามทุกไห้ทุกหน้าที่นนองนี่แหละเมนูมันนี่สีได้กินก็คือเราจะได้ปิ้งกระปูแล้วก็เอ็นนิดเพินเนนะเพิินกับปาเขามาปลามาศึกษาเลียนลูกไรชิงไรย่างได้เห็นแล้ก็พามาหาเนี่ยกินเนี่ยเป็นปูอันนี้เป็นปูหินแล้วทุกคนน้ำโคตรเลย โคตรเย็นดิบชื้นดิบชื้นแต่ว่าทางนี้จะบบมีทากนาะทากับใคยคือจริงแต่ว่าทางบ้านเบเลีล้บชื้นแบบนี้นี่ท่าอยู่เต็มแต่ว่าทางนี้บบมีทากไม่มีตัวทาก ได้แล้ว <Okay. S 1> ปลาปลาหยังนี่ปลาคอลูกปลาคอปลาสดี๋ยากพูดวัวสีได้อาหารกินหรือเปล่ากับไกลน้ำเที่ยวเพื่อนเพื่อนว่ามีปูปลาแนะนำหลายกะเพราะ็นอยู่แต่อุปกรณ์หาบ่ค่อยสะดว,ก,ะดวกแล่ค่อยสะดวกลก็ได้แค่ปูปลา เดี๋ยวไปห้าบองที่พักเดี๋ยวไปเก็บกินก่อนหิ้วเข้าทุกคนตอนนี้กับบริเวณน้ำต้นตาอยูดได้ป่ะเมทายทำไเหรองงโอ้ ปลาเครื่องบินปลาอีโรนปลาเมฆไ,ไ,ไ,ไข่มีไข่เพราะว่าช่วงนี้มันคืขึ้นวางไข่ทุกหาไปเรื่อยๆัวจะพอกินเดี๋ยวก็ไปตรงที่พักได้บรรยากาศสุดยอดพักหลายตูวเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นสันนำตั นี่โดนนี่แหละป่าแบบอุดมสมบูรณ์เลยมีหน่อไม้อันนี้เป็นบอแมนหน่อไม้ไลายเลยน่อไม้ไมยังอันนี้หน,น้อไม้บงหน่อไม้บงไข่ไข่กับหน่อไม้ไลาย,ายไข่ไข่ คล้ายๆกับน uh, ้ำไม้ไหลคล้ายกันเลยเบิ่งแต่ว่าน้ำไม้นี่กับน้ำไม้ไหรน้ำไม้อันใดแฉบกว่ากันน้ำใหม่ไรจะแ่บตอนพรวนน้ำใหม่ไรมันอ่อนเป็นน้ำใหม่อันนี้มันจะแข็งแต่ว่ากระบอกแข็งเกินใต้ดอกตะลนน้ำหม่ไรมันจะอ่อนเป็นพิเศษสตคือแต่คนนิยมกินตอนนี้เป็นน้ำใหม่ไรคนนิยมกินแมนเป็นน้ำใหม่ไรแต่ว่าหายเนาะหายเนาะ แล <S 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 ้วก็เซ็งตายทุกคนพุนเลาะไปเถึงพุนแหละจนหอดมองน้ำตกตาแล้วก็บุมีแห้งไปต่อคิดว่าสิได้อาหารการกินคิดว่าสิได้ปลาคิดว่าสิได้ปลาสังะใหญ่สุดท้าย ได้แต่ปลาสสะแง่หน่อยพี่นะผลงานเพราะว่าเฮาบ่มีอุปกรณ์ปอนได้น้ำม,มันก็แหง้งมีอะไมันก็ขคุนนะนะบ่มีอุปกรณ์แล้วก็น้ำมันขุ่นปกติหันย่ำแหลงหันได้ร้ายย่ำแหลงเพราะว่าน้ำน้ำมันมที่รับลงบตัวดอกตัวน,นี้แต่ว่าอันนี้สภาพน้ำยางเทียน,นแหละแล้วก็อุปกรณ์เฮ้าโบมีแ<บ>ค่สวิงพี่นะ มัดน้ำพันมันแห้งมันก็เลยได้น้อยนึงก็เลยซื้อทุละทุกคนสืเมื่อกินเขาอยู่เพื่อนทุล่ะพิทบังพิ um, think, ่นี hmm. <c oughs> ่พ <c oughs> <Okay. c oughs> ิดบังขาติดตามคลิปต่อไปแม่ย่ำอ่ะย่ำแหล่งเดือนคลิปสองถ้านี่เวลาเนาะมีเวลาบางทีได้มาอีกพี่น้องได้มาสถานที่นี้อีกมาเบิ่งตอนน้ำมันดีๆมีอุปกรณ์ครบบางทีเอาสเสียปลาแงะไงในวัยสี่อยากมาลินมาเที่ยวกันมาได้เนาะ แมาได้ไดพี่น้องมาพีพาไปคือเราให้เวนทิทนพาไปเลาะเบิงปลาดงทางเขตแข้งเพื่นแข้งเซอกองพี่น้องผ่านติตามรับสมใหก้กำลังใจเด้อ